ใครอยากทำเป็นลายแบบรูปแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ แม้แต่บาทเดียว ไปชมคลิปนี้เลย ไปเลยจู อ่ะเริ่มขั้นตอนแรกนะ ต้องมีแอปไปเลย Fox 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 อะไร Fox Team Fox Time Fox จะมีอะไร ก็ไปหาโหลดใน Play Store นะ มันมีนะ อ่ะให้คนพิมพ์เข้าไปว่า Fox นะ Fox เขียนยังไงว่า Fox แป๊บนึงนะ ให้คุณเขียนไปเลยว่า Fox ทีมนี่นะ Fox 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 อะไรนั่นแหละก็จะเห็นอันแรกที่เป็นว่าเปลี่ยนธีมหาเพื่อนไลน์โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปสอน พอได้แอปมาแบบนี้แล้วปุ๊บ ก็มันจะให้คุณสมัคร มันให้คุณสมัครแล้วเหรอ ไม่น่าจะให้เนาะ แล้วมันก็จะเขียนว่าเป็นคำว่าเปลี่ยนธีมก็อันแรกเลย แล้วก็จะมีแบบนี้ ถ้าคุณกดเข้าไปด้านล่างสุด ก็คือคุณต้องโหลดไอ้พวกแบบทีมบาวทีมอะไรที่มันมี แล้วอันนี้ก็คือทีม brown ทีมโคนี่ทีม black ทีม white อะไรประมาณนี้นะจ๊ะโฆษณาเด้งเยอะหน่อย แต่ก็ต้องทนนะครับ อันนี้ก็จะมีหลายมากหลายอันมากด้วย นี่ นี่ฮะ ว้าว น่ารัก เดี๋ยวก็จะมาสอนกัน เดี๋ยวจะเอาเป็นแบบมิกกี้เมาส์อ้าว เอ้ย มิกกี้เมาส์ใช่มิกกี้เมาส์แล้วก็ อังปังแมนหรืออะไรดี เอาประมาณแบบ ให้ครบเลยก็ได้ ผมจะเอาเป็นเท่าอันไหนดี เป็นแบบ Princess Princess ไหม สำหรับใครมันก็จะมีแบบ Toy Story อะไรประมาณนี้ เยอะแยะให้เลือกคัดสรร เดี๋ยวก็จะมาสอนกัน อาหมวยก็มีนะลิลากุมะก็มา ก็มีหลายอันนะไม่มีอันเดียวเธอ อันแรกก็ต่ออันนี้ก็จะเอาเป็นแบบทีมอังปันแมน ไปก็จะขอเป็นมาเป็นอาตาชินจิ นะ เป็นครอบครัวอาตาชินจิสนุกอะ ก็จะเป็นอาราเล่นั่นเอง แล้วให้คุณกดดาวน์โหลดตึ๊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 ดดาวน์โหลดให้แถบสีเขียวมันเต็มมันจึ๊บแล้วให้คุณกดปิดเน็ตปึ้ม ปริ้งเสร็จแล้วก็ ว่าใช้งานทีมตรงนี้เลยกดแล้วมันก็จะเขียนว่าใช้งานทีมเรียบร้อยแล้วกดออกไปแล้วก็เข้ามาที่ไลน์เลย อ้าว นี่ พอคุณมาแบบนี้ปุ๊บ ให้คุณเข้าไปตรงพวกแบบพอคุณปิดใช่ไหม คุณก็จะไม่สามารถเข้าร้านค้าธีมได้อย่างนี้ใช่ไหม คุณกดตรงนี้เลยนี่มุมขวาบน ลงมาแล้วเขียนว่าธีม ธีมของฉัน นี่แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนได้แล้ว นี่ อาราเล่ นี่ อาราเล่จังนะ อาราเล่ นะ ก็อันอื่นก็ใช้ได้นะ อ่ะบราวอ่ะบราวก็จะเปลี่ยนเป็นอันอื่น มิกกี้เมาส์อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นโคนี่ อังปังแมนจ้าอังปังแมน นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันเลยอีกคืออีธีมดั้งเดิมเนี่ย ไม่มีวันหมดอายุ อ้าว น่าเสียดายนะเจ๊อ่ะถ้างั้นเอาเป็น ไอ้ไม่เอาบราวไม่เอาบราวกดผิด อ่ะ แล้วต่อไปนี้มันก็สามารถใช้ได้ถาวรเลยนะ ถาวรนี่อาราเล่ นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาราเล่ แล้วถ้าคุณเลือกเสร็จแล้วคุณกดเปิดเน็ตเลยเปิดเน็ตเปิดเน็ตตึ๊ดตึ๊ด รอเน็ตก่อนอ่ะลองรอเน็ตรอเน็ตมาแป๊บนึง แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวรอเน็ตมันก่อนเอาเน็ตมาช้าจัง ฮัลโหลเน็ตฉันเป็นไร อ่ะเน็ตมาแล้ว ก็สามารถใช้ไลน์ได้แบบปกติเลย อย่างเช่นแบบฉันหาเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้นะอย่างเช่น คนนี้ก็แบบส่งสติกเกอร์ให้เหมือนเดิม ให้ไฮ เห็นไหมก็ส่งได้เหมือนเดิมเลยนั่นเอง เหมือนเดิมมาก อ่ะสำหรับใครที่ชอบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นให้กำลังใจด้วยนั่นเอง Goodbye อ๋อช่วงนี้เดี๋ยวคลิปนี้ลงวันนี้แน่นอน ไม่ต้องกลัววันเสาร์ที่8มกราคมเพราะวันนี้ไม่มีเวลาว่างที่เราไปเที่ยวน้ำตก Bye see you again next time.